คำเตือน คลิปนี้อาจมีเนื้อหาที่หยาบคาย ไม่เหมาะสำหรับคนโลกสวยหรือคนที่กินเกาเหลาไม่จ่าย เพราะคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เพื่อความบันเทิงเท่านั้น เข้าใจไหม
เอ้ย oh my god ว้าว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  oh my god Gtr อุ้ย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 เฮ้ย อาร์ สามสี่โอ้ เอ้ยแต่ว่าผมไม่มีตังค์นี่หว่าเออ เออโอ้แต่มีวิธีนึงโอเคทุกคนผมมีวิธีหาเงินแล้วอันนี้ไม่ใช่แบบว่า add ไลน์อะไรนะก็อันนี้ก็คือแบบเป็นแอปอะเนาะเป็นแอปที่แบบว่าถอนง่ายได้จริงๆนะทุกคน <laughs> จริงๆนะแอปนี้คือแอป PiDaily นะทุกคนว้าว ก็แอปนี้นะครับสามารถอ่านข่าวและดูคลิปสุดฮิตใน TikTok ได้ด้วยนะครับผมและสามารถหาเงินไปพร้อมกันได้นะครับโอ้ โอ้และสามารถถอนเงินผ่าน True Money Wallet ได้ด้วยนะครับผมโอ้โหสุดยอดไปเลยอ่ะและสิทธิพิเศษสำหรับสมาชิกใหม่นะครับสามารถถอนเงินในวงเงินหนึ่งบาทได้นะทุกคนโอ้ก็คือว่าก็คือว่าถ้าใครสมัครมาใหม่เนี่ยสามารถถอนเงินได้ตั้งแต่หนึ่งบาทแต่ว่าจะสามารถถอนได้ครั้งเดียวนะทุกคนอ่าโอเคมาทุกคนเดี๋ยวผมจะถอนเงินให้ดูเลยนะนี่โอ้ผมก็มีอยู่เนี่ยเห็นไหม แสนหกพันนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปแลกเป็นเงินกันเลยนะทุกคนไปอ่าก็กดไปที่แลกเปลี่ยนเลยนะครับผมนี่มันจะขึ้นหน้าต่าง wallet อย่างนี้เลยนะโอเคผมตอนนี้ผมมีหนึ่งแสนเหรียญนะครับผมก็ได้ประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับดูโอเค แล้วก็ใส่เบอร์ของเราเลยนะครับผมจากนั้นเราก็รอรหัสยืนยันนะครับผมโอเครหัสยืนยันมาแล้วโอเคแล้วก็กรอกไปนะครับทุกคนหลังจากนั้นเราก็กดยืนยันการแลกรับเลยนะทุกคนไปปาบเข้าไปอุ้ยน่าจะเข้าเลยนะทุกคนดูดูยอดมันบกบกลงบกลงเลยนะทุกคนมานั่นอุ้ย อุ้ยมันเข้าทุกคนมันเข้าโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปดูใน True Money พอทุย True Money True Money นะครับผม True Money Wallet ของเรานะเดี๋ยวผมจะมาใช้เงินโชว์เลยนะทุกคนอ่ะโอเคทุกคนผมก็ได้มาเพิ่มแล้วนะโอ้ตอนนี้เรามีวงเงินอยู่สองร้อยกว่าบาทเลยนะทุกคนมานี่ผมว่าจะไปสมัครอันเนี้ยอะไรยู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 ทูบอะไรสักอย่างเนี่ยเออเขาไม่ได้จ่าย โอเคกดเข้าไป สมัคร รายบุคคลประมาณสองร้อยกว่าบาทนะอ่ายืนยันไป เรียบร้อยนะครับทุกคนว้าวนี่เป็นไงขึ้นแล้วนะครับโอเคคนอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าใครเอาโค้ดไอตัวนี้ไปใส่นะเออเอาโค้ดตัวนี้ไปใส่คนก็จะได้ห้าร้อยเหรียญฟรีๆเลยนะทุกคนเอออย่าลืมนะนี่นี่นี่โค้ดนี่เลยนะวันนี้มีแจกห้าสิบวอลด้วยนะทุกคนเออถ้าใครกอคลิปเนี่ยจะไม่เห็นนะก็ดูให้จบเข้าใจเปล่าดูให้จบอ่า ไป let's go โอ้ว้าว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  ระวังแตก ไม่ผมเมา แม่งชักจะไปกันใหญ่แล้วนะพี่ โอ้เชี่ยว้าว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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่โอ้ my god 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 โอเคมาลองแกะกันดูที่มันข้างในมันเป็นอะไรอ่ะ โอ้ my god ว้าว โอ้ my god ว้าวว้าว โอ้ โอ้สีขาวโอ้เชโอ้ โอ้ โอ้ my god โอ้ว้าวโอ้ โอ้ เป็นเขียน ฮู้ ว้าวว้าวโอ้ my god โอ้ my god ว้าวว้าวว้าวมันไม่มีกระจกตรงนี้ว่ะเฮ้ยโอ้ my god ว้าว โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะเอาไปทำเป็นรถบังคับกันเลยนะทุกคน หวังว่ามันจะทำได้นะ แต่สเกลมันมันได้ว่ะเฮ้ยสเกลได้ว่ะเฮ้ยแต่ว่ามันต้องอัดอะไรแน่นอนเลยอ่ะอันนี้ก็คือรถลุงชาญว้าวว้าวว้าว โอ้ my god โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปทำกันเลยเลยกว่าแล้วทุกคนไป let's go
กูไปทำอะไรมาเนี่ยว่าฉันกำลังเท่านี้แหละมันถึงเดินมา ได้ยินเสียงกุญแจดังบงลางบงลางบงลางได้ยินเสียงกุญแจดัง
โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาลองวิ่งกันเลยนะ นี่เป็นไง GTR เปิดกระโปรงหน้าเลยเด้อโคตรเท่ บัว พังเลยพังเลยดูดิ โอ้โหไม่ก่อน โอเคสำหรับใครที่อยากได้ห้าสิบ wallet นะครับกติกาง่ายๆเลยคือก็แค่กติกาก็อยู่ในท็อปนั่นแหละ ในท็อป <laughs> ในท็อปอะนะเอ้ยเดี๋ยวได้บอกกติกาเลยละกันเออ ก็ให้พิมพ์นะครับว่าทำไมถึงอยากได้นะครับแล้วก็ทิ้งเบอร์ True Money Wallet ไว้นะครับผมโอเคเออแค่นั้นแหละนะฮะ ใครเร็วก็ได้บอกแค่นี้แหละเออโอเคก็บอกเลยว่าถ้าใครกดกระดิ่งไว้เนี่ยอืม น่าจะเป็นผู้โชคดีนะ <laughs> แล้วก็ใครเร็วใครได้แค่นั้นแหละเออไปแล้ว See you again next time goodbye.
Calor, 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 minha amiga Fran, desce com o dedinho na boca, louca.